ในโลกที่ผมอยู่ มีคำสาปที่ผู้ชายทุกคนจะมีอาการนอนไม่หลับตั้งแต่อายุสิบแปด จนกว่าจะเจอรักแท้ถึงจะสามารถนอนหลับได้เหมือนเดิม
ไอ้ทำไมมาช้าจัง วันนี้แกต้องออกไปหาลูกค้านะ
ขอโทษเฮีย พอดีวันนี้ฉันเพลียๆน่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าให้หาแฟนสักคนคำสาปจะได้หายไป นี่แฟนฉันเองนะ ตั้งแต่คบกับฉันอะอาการนอนไม่หลับก็หายไปเลย
โห หาแฟนมันหาได้ง่ายซะที่ไหนล่ะ
อ่ะ นี่กุญแจรถบริษัท ฉันไปยืมมาให้แล้ว แกจะได้รีบไป อืม
ขอบคุณมากนะคิม
โอ้ยทำไมช่างซ่อมยังไม่รับสายสักทีวะ อย่างงี้อีกอย่างก็ดันมันแตกในตอนนี้วะเนี่ย ทำไมไม่รับวะ
นี่คุณ รถเป็นอะไรอ่ะ
เออพอดีว่ายางรถผมแตกอะครับ
แล้วมียางอะไรไหม เดี๋ยวฉันช่วยเปลี่ยน
นี่ คุณเปลี่ยนยางเป็นด้วยเหรอ
ฉันต้องตกใจมากกว่าอีก ที่คุณเป็นผู้ชาย แต่เปลี่ยนยางเองไม่เป็นเนี่ยนะ ไปเอามาสิ เสร็จแล้วคุณ ขอบคุณนะ
อ่ะแล้ว คุณคิดค่าแรงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก งานง่ายๆแค่เนี้ย ฉันไม่คิดเงิน
ผู้หญิงอะไรทั้งสวยทั้งเก่ง ถ้าลองจีบดูจะมีโอกาสไหมนะ
คุณครับ ผม ขอเบอร์คุณไว้หน่อยได้ไหมครับ เผื่อ รถผมเป็นอะไร ผมจะได้ติดต่อคุณได้
ถ้าเราบังเอิญเจอกันอีก ครั้งหน้าฉันจะให้แล้วกันนะ ฉันขอตัวก่อนนะ
การจีบใครสักคนเนี่ยมันไม่ง่ายเลยจริงๆนะเนี่ย คงต้อง กลับไปนอนไม่หลับอีกแน่นอนเลยอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไอ้โจรกระจอกมันเอากระเป๋าฉันไป
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ปล่อยด้วย
เฮ้ยไอ้ปล่อยเว้ยเฮ้ยโอ้ คุณ
เฮ้ย ปล่อยฉันนะเว้ย
ไม่ปล่อยเว้ย นี่ ขโมยของคนอื่นแบบนี้ได้ไงวะ คุณ จะให้ผมโทรเรียกตำรวจเลยไหม
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอะเดี๋ยวฉันโทรเรียกตำรวจเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับผมขอโทษครับที่ผมทำไปอ่ะเพราะผมจำเป็นครับผมต้องหาเงินไปเลี้ยงยายอะครับ ตอนนี้ผมตกงานอยู่อะผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
อ่ะ เอานี่ไป แล้วก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ขอบคุณครับ ผมจะไม่ลืมบุญคุณคุณเลยนะครับขอบคุณจริงครับ
ขอบคุณมากนะคุณที่ช่วยฉันอะถ้าไม่ได้คุณเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ยินดีครับ ถ้า คุณอยากตอบแทนผม คุณก็ ช่วยไปกินข้าวผมสักมื้อนะครับ
ตั้งแต่ที่ผมมีนุชคำสาปนั้นก็หายไป ผมเข้าใจแล้วว่าการมีความรักที่ดีมันทำให้เราตื่นมาอย่างสดชื่น นอนอย่างเต็มอิ่ม ยิ้มและผ่านอุปสรรคไปได้ทุกเรื่อง คำสาปคงมีไว้เตือนใจว่าเราจะอยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันเมื่อมีคนดีๆอยู่ข้างๆขอบคุณมากนะนุช
ตอนนี้แขกในงานมากันหมดแล้วนะคะ
แต่ผมอดใจรอคืนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับแพท ผมอยากเป็นคนแรกของคุณตอนนี้เลยอะ
อืม แต่คุณไม่ใช่คนแรกของฉันนะคะเบ
ผมนึกว่าคุณยัง
แล้วมันสำคัญด้วยเหรอคะ ถ้าเราจะรักกันอะ
โถ่ย คุณทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไงแพท คุณทำได้ยังไง
เดี๋ยวเบ เบคะ เบ เบคะ
ผมขอประกาศยกเลิกงานแต่งครั้งนี้
เบ
ผมคิดว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับผมอะ แต่ที่แท้ ก็แค่ของมีตำหนิ
เบ ทำไมคุณพูดแบบนี้คะ
แพท อย่างคุณอะมันเหมาะกับการเป็นแค่ของเล่นเท่านั้นแหละ ไม่เหมาะสำหรับงานแต่งที่มันมีเกียรติขนาดนี้หรอก
จู่ๆวันที่ควรเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ก็กลายเป็นวันที่น่าอัปยศที่สุด วันที่ฉันอับอายที่สุด สิ่งเดียวที่ฉันต้องการในตอนนั้นก็คือ การวิ่งหนีจากความอับอาย จากการถูกตัดสินนี้ไปให้ไกลที่สุด แม้จะรู้ว่า ยังไงฉันก็หนีมันไปไม่พ้น
พูดแล้วเหรอครับเจ้าสาวขี้แย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สามีคุณน่ะไม่มีน้ำยาเรื่องบนเตียงงั้นเหรอ
ไม่ใช่ ฉันไม่คิดเลยอะ ว่าชีวิตฉันจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
มันคงจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณจริงๆเลยนะ หรือว่าสามีคุณตายในคืนที่แต่งงานกันเหรอ
ไม่ ที่เขาทิ้งฉันไปเพราะ เพราะ ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อะ
เฮ้ย จริงดิ นี่คุณย้อนเวลากลับไปเจอเขามาเหรอ นั่นมันยุคหินชัดๆ
เฮ้ย ฉันไม่ตลกกับคุณนะ เขาบอกว่า ฉันเป็นผู้หญิงมีมลทิน ทั้งๆที่ตอนเรียนฉันก็มีแฟนแค่คนเดียวอะ แต่เบียร์เขาบอกว่า ฉันเป็นของ มีตำหนิอะ
ของมีตำหนิงั้นเหรอ ผมว่าคุณหยุดร้องไห้สักพักก่อนนะ ผู้ชายแบบเนี้ยเราต้องไปเอาคืนซะหน่อยแล้ว
คุณจะให้ฉันเอาคืนยังไง
เอ่อ คุณพาผมขึ้นไปบนห้องหอคุณสิ โอ้โห ห้องหอคุณน่ะสวยจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวงั้นเอางี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาไวน์มา เอาไวน์ขวดที่แพงที่สุดมา แล้วก็ ให้แฟนคุณจ่าย รอผมแป๊บนึงนะครับ
ฉันไม่แน่ใจจริงๆว่าอะไรกันแน่ ที่ทำให้ฉันมึนกว่ากันระหว่าง วาย กับคนแปลกหน้าคนนี้ณเวลานั้น ฉันแค่อยากพยายามลืมความฝันเรื่องการแต่งงาน และความรักที่เพิ่งถูกพรากไปจากฉัน นี่ คุณรู้ไหม ฉันฝันเอาไปเยอะเหลือเกินอะ ทั้งงานแต่ง ทั้งครอบครัว ความรักที่แสนสุข แล้วก็ค่ำคืนโรแมนติกของเราสองคน แต่ว่า
เออคุณ คุณใจเย็นก่อนนะ
นี่ คุณมาจับฉันเนี่ย คุณไม่ขยะแขยงฉันเหรอ
คุณน่ะ คือสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะ
ฉันเฝ้าฝันการได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับคนที่ฉันรักในค่ำคืนนี้ บางทีโชคชะตาอาจจะจงใจ นำพาให้ฉันได้พบกับคนแปลกหน้าคนนี้ก็ได้ บางที เบอาจจะพูดจริงก็ได้ พวกผู้ชายเห็นฉันเป็นแค่ของเล่น ไม่มีใครอยากแต่งงานจริงจังกับฉันเลยสักคน คุณนั่นเอง
ทำไม คิดว่าเป็นแฟนเก่าคุณหรือไง
ฉันก็ไม่คิดว่าจะเจอคุณอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์เมื่อวาน
ผมมาคิดคิดดูแล้วอ่ะ ผมว่าการแต่งงานกับเจ้าสาวที่มีตำหนิ ก็ยังดีกว่าโดนคนเขาเมาส์ว่าชีวิตคู่พังตั้งแต่วันแต่งงานอ่ะ คุณก็รีบลุกไปอาบน้ำได้แล้ว แขกทยอยเข้ามาแล้ว
คำพูดของเบ ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกรังเกียจเขามากขึ้น แต่ฉันก็ปลอบใจตัวเอง ว่าฉันควรดีใจ ที่อย่างน้อย ก็มีคนยอมแต่งงานกับฉัน
แพท คุณยิ้มหน่อยสิ นี่เรากำลังฉลองงานแต่งงานกันอยู่นะ ดูสิสายตาทุกคนจับจ้องมาที่เราอยู่นะ นี่คุณไปหาอะไรให้ผมดื่มหน่อยได้ไหม มาดื่มย้อมใจหน่อย เผื่อที่ผมจะได้ยืนข้างๆคุณได้นานมากขึ้นน่ะ
เบคะ น่าจะมาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยสุดยอด เหมือนเดิมเลยนะคะ
ไม่ใช่ตอนนี้นะตี้ คุณจะมาพูดอะไรตอนนี้ล่ะ
เบ นี่คุณหาว่าฉันเป็นของมีตำหนิ อ้างเรื่องศีลธรรมต่างๆนานาแต่คุณกลับนอกใจฉันเองแบบนี้เหรอ
คุณหุบปากไปดีกว่าแพท ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรทั้งนั้นหรอก จะมีผู้ชายสักกี่คนที่จะยอมสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของเธอ
ผมไงล่ะ ผมเริ่มคันไม้คันมืออยากจะชกหน้าคุณเต็มทีแล้ว
อ้าวคุณมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ไอ้หมอนี่เป็นใครอ่ะ
นี่มันเด็กเสิร์ฟที่อยู่ในงานเมื่อวานนี้นี่
แล้วทำไมคุณน่ะถึงยังอยู่ที่นี่กับเขาอีกอะ
พวกคุณหนีฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าคุณหมายถึงการที่ผมหนีไปอะผมหนีไปซื้อแหวน แหวนที่มีราคาเท่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนน่ะ งั้นก็ใช่แล้ว ผมหนีไป คุณ แต่งงานกับผมนะ
คุณไม่มีสิทธิ์ ผมกับแพทอะแต่งงานไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ถ้าคุณไม่อยากให้ผมต่อยหน้าคุณแล้วก็ คุณรีบไสหัวไปให้พ้นหน้าผมเลยนะ
คุณไม่คิดว่าฉัน
ผมไม่สนหรอก ผมไม่สนว่าคุณจะผ่านการนอนกับใครมาก่อนนะ สิ่งที่ผมสนและให้ความสำคัญก็คือตัวตนของคุณต่างหาก
แล้วตัวฉันเป็นยังไงคะ
อย่างที่ผมบอกแหละ คุณคือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย
ฉันตกลงค่ะ
นี่จะทิ้งฉันไปเอาไอ้เด็กเสิร์ฟบ้านี่เหรอ
ไปแพท
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่แหวนของคุณเอาคืนไป
ไปครับ
แพท แพทจะไปไหนอ่ะ
ใจเย็นๆก่อน
แพท แพทกลับมาก่อน